สวัสดีครับ ผมบอมนะครับ พบกับผมช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวครับ วันว่างๆกับวันว่างๆครับผม EP ที่3แล้วเด้อครับ มื้อนี้ผมก็สิมา เก็บทองอยู่คือเก่าครับ เป็น ID สุดท้ายครับ ID ที่4แล้ว บ่ฮู้ว่าสิคือสิยากกว่าเก่าอยู่ครับ เพราะว่า ID นี่โตมันบ่หลายครับ โตบ่หลายบ่มีโตเล่นนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์อิหยังวะ อ๋อนี่เป็นของ J League ก็สิยากแน่นะครับ ID นี่ มาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้ผมสิ เล่นจบไปจักเกมครับ ถึงจะสิได้ทอง เพื่อนคนไหนมี วิธีการเล่นหรือขอแนะนำอิหยังดีๆ สามารถแนะนำบอกผมได้นะครับ ก่อนจะไปเบิ่งคลิป เพื่อนคนไหนแวะมาหรือผ่าน เข้ามาเบิ่ง ฝากกด ติดตามกดไลค์ กดแชร์ผมหน่อยเด้อครับ พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับว่าผมจะ เล่นไปจักเกมครับจั่งสิได้ สิมีคนกดออกให้บ่ <laughs> สิมีดวงบ่ครับมื้อนี้ คือสิหนักแน่ล่ะ ID นี่ครับ คือสิยากแน่ ครับเบิ่งเกมแรกกันเลยครับ โอ้เจอแต้ม 2,900 เลย คือสิหนักแน่ล่ะผมว่า ID นี่ โอ้บ่ฟิตอีก บ่ฟิตก็เล่นไปก่อนนะครับ <laughs> บ่มีตัวแทนนะ เบิ่งทีมเขาจักบาทกันนะ ทีมก็ ถึงเติบอยู่ กองหน้าเขานี่สงสัยเปิดฟรีได้นี่นะมั้งครับ เบิ่งทรง ไปเลยครับ ห่วย โอ้ก็โชคดีแท้บาด โอ้ขอให้เปิดฟรีได้ตัวดีๆเด้อครับขอบคุณหลายๆกดออกให้ <laughs> โอ้บ่ได้เล่นเลยว่าเกมแรก มันฟลุกหรือหยังหมู่นี่ <laughs> โอ้แนวนี้ก็มีดีเนาะ ผมเจอดูอยู่ครับอาศัยแนวนี้แหละผม เล่นบ่เก่งอาศัยดวงแนวนี้แหละครับ โอ้คักคักคักเกมแรกก็มาตึงเลย <laughs> เกมแรกก็ตึงเลยว่าซั่น ผ่านและด่านหนึ่ง ด่านสองต่อเลยครับ โอ้ชิวๆด่านหนึ่งนี่โอ้ขอบคุณหลายๆกดออกให้นี่ บ่ได้ยินผมเว้าบ่นี่ สองต่อเลยครับ โอ้หาคู่ที่อยากโดนแน่เนี่ยนี่ เจอแล้ว มันสิกดเอาให้อีกบ่ จับคู่หลุดที่นี่เมื่อกี้นี่สงสัยหลุดครับ มันสิมีเสียงรถเสียงลาแน่เด้อครับเด้อผมนั่งอยู่ข้างทาง <laughs> ข้างถนนใหญ่เลยครับ โอ้แต้ม 2,900 โอ้คักคือกันเว้ย โหดอยู่เด้นี่ โอ้แม่น400อยากได้อยู่คือเปิดบ่ได้คือเขาเนาะ แมตช์400โอ้สวยอยู่เลยครับอดีนี่ งามอยู่ ไปเลย สิบ่ฟุกคือเกมแรกบ่เนาะ <laughs> ไป เอา หลุดบ่โอ้บ่หลุดว่ะ มาอีกแล้ว ปึ๊บ ยิงแม่โลดดิยิงโอ้ยยิง แล้วสิบ่ได้ยิงนะยิงก่อนเอาสกอร์ยิงก่อน ประตูไว้ที่หลังยิง <laughs> โอ้ย คือหักแนวนี้วะเอานี่ หักไปพุ่นไปพุ่น โอ้ย บ่ทันว่ะ <laughs> หัวสักหัวขวมเลยว่ะ ได้แล้วมันกระตุกกระตุก โอ้ไม่ใช่เหรอ ไล่บีนไว้บีนไว้ มันจะเปิดแล้วรีบีนไว้โบ้ปักม่วงก่อนเลย คือฝ่าวยิงทีเนาะ เก็บสกอร์ยิงคือกันบ่นี่ ไป โบ้ย ก้นกี่ทางบับโลดแมตซี่กู เตะทีม โอ้ยเกือบ พลาดได้จังได๋วะ <laughs> นิ่งๆเลยเมื่อกี้นี่ เกือบโดนแล้วครับ ถอยก่อนถอยก่อน หลังอย่าขึ้น ผมสิพยายามบ่หลังไปไล่บอลนะครับ มันเพราะว่าผมเล่นหลังสาม ถ้าหลุดมานี่ หลุดเลยเด้ครับ แล้วกลางผม ปกติมันจะตั้งเป็น CMF ได้ ผมบ่ตั้งครับผมได้ตั้งเป็น DMF เบิดเลย เพราะว่า ย่ำนั่นๆๆโดนแล้ว โดนแล้ว โอ้คาตาเว้า มันจั่งสิ บ่หลุดนะครับ มันสิ บ่ให้มันขึ้นสูง บ่ให้กลางมันขึ้นสูงนะครับ ให้มันไว้มาแพ็กซอย <laughs> หลังในไปนำ ถ้าตั้งเป็น CMF นี่มันขึ้นสูงนี่ห่วย มันขึ้นสูงมันสินำบ่ทันเขาครับ กองหน้าเขายังมีแต่ตัวไวๆอยู่ ไป ไป ไปใส่ละเมสซี่กูบัดคือกระตุกแท้โอ้ เน็ตบ่เติมหรือจั่งใด ห่วย เก็บแต้มฟาวบ่อาจารย์ <laughs> คือสิโพดแท้ โอ้ผมว่าเกม2นี่คือสิยาวอีกแล้วคือบางช่วงนี่มง น้อย สุดแขนแล้วว่าหั่น จังหวะเดียวได้บ่ เอามาส่งฟาวล์แท้ผู้นี้ คือเตะถิ่มเตะทั่วแท้ มันสิไปย้านปานนั้นข้อยเล่นบ่เก่งอาจารย์ ไปพู้น เมสซี่ ทันเขาบ่โอ้ลืมข้าวมันแล่นบ่ทันเขาดอกขามันสั้น ไป หลุดแล้วหลุดแล้ว เห็นบ่ถ้ากลางขึ้นมันสิหลุดแนวนี้แหละครับไปเลยนะหลุดแล้ว หนูหลอดม่วงใส่ก่อนได้วะ เสร็จละ ไปพุ่นไปพุ่นเอา ที่โพดแท้บักนี้ โพดแท้ ไป ดึงมาเลยวะดึง ปอบซ่อนทึงมินกู ไปเสร็จละบัดเปิดแล้วเปิดแล้วมงมงโอ้ยเรียบร้อย แพ้บ่เป็นหยังครับ กดออกใหม่ <laughs> เล่นที่เกมใหม่ นี่ยกแล้ว สวย สวย ปั่นขวา โอ้ย เหลือใจเด็ด นิ่งๆเลยวะ โอ้ ผมว่าสิจะเป็นกดยิงแต่แรกคือสิมีเปอร์เซ็นต์อยู่ ผมอยากเอียงเข้าขวาก่อนว่าหั่น ว่าสิเอียงขวาแล้วปั่น มันบ่แม่นคือว่าติล่ะ เอียงขวาไปประตูยืนเฮ็ดโทโลอยู่ เอียงบ่ทันเขาเลยล่ะ ไปพุ่น
There will be 3 minutes added time.
ยิงมึงกัน นะใส่รถนี่โป้ง เกือบ มาอีก ยิงบ่แห้งบ่เนาะ ตบมือแปะๆคือแท้ ใหม่มันกันนะ เมสซี่แล่นมา ดึง ไป เรียบร้อย โอ้ย บินมาเป็นนกมามือประตู ผมเคยยิงเขาอยู่เด้เฮ็ดแนวนี้ เขาหลายเทื่ออยู่เด้ครับ ไอ้เหรียญสั้นแนวนี้ แต่ว่าก็บ่ได้การันตีทุกขนาดนั้น มันมาสองเลยบาดนี้ โอ้ บ่ทันดอกครับ บ่ทันแล้ว หมดเวลาละ เบิ่งทรงคือสิยาวว่ะ เกมที่สองนี่คือสิยาวแฮง เครื่องหลังนี่แฮงแล้วเลยเด้นี่ มันเป็นตัวสแตนดาร์ดหลาย มันเมื่อย มันแล่นบ่มีแฮงแล่นเลยนี่ เบิดแฮงนี่ตายแล้วเนี่ย ตายเป็นตายแล้วเด้นี่ โอ้ย โอ้ย ยังสิเฮ็ดออกอยู่ ถ้าจัก60นาทีแต่ผมตีเสมอบ่ได้ผมกดยอมแพ้เลยครับ เพราะว่าไล่จั่งใดก็ไล่ เฮ็ดไล่บ่ทันดอก เล่นใหม่ดีกว่าครับ เสียเวลา เปลืองแบต <laughs> เรื่องเสียเวลาเจ้าของนี่ครับ ประมาณ60-70นาทีนี่ผม ถ้าตีเสมอบ่ได้ผมก็กดออกแล้วครับ เริ่มใหม่ดีกว่า โอ้ย ลุกซ่าแท้ นักกลบ่ ไป ดึงไปพุ่น โอ้ ดึงบ่ จับบอลบ่ได้ โอ้ ยิงไกลเลยบ่นั่น ยิงหรือเฮ็ดหยัง โพดแท้
The attendance for this match was 71,550.
ผมกดหยุดเกมไม่ได้เลยครับมึงท่องแล้วคือสิบ่ได้ ถ้ากดยอมแพ้เลย เมสซี่ เมสซี่หมูมันกันนะ เอ้าตีเสมอได้เสย ห่วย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  ส่งคืออยู่สั่น บ่แม่นเมสซี่เมาบ่เขาเอิ้นเมาบักเมาหรือบักหยังนี่ บักตาเมา ห่วยได้การอยู่ได้การอยู่ว่าซั่นอีกจักหน่อยกันต่ออีกจักหน่อยกันบ่กดยอมดอกซั่น ไปต่อ ส่งคืออยู่ <laughs> เพื่อมีเปอร์เซ็นต์ชนะนะครับ หายากแน่อยู่เลย มาตีเสมอได้นี่ โอ้ฝีมือแล้วผมมัน มีแต่แพ้กับแพ้แหละ <laughs> เอาไป ยิงยิงยิงเลย หลุดบ่หลุดหลุดบ่หลุดหลุดโอ้ย อีกนิดเดียว แต่ไม่กินบักพริกคือสิเลียนไวกว่านี้อยู่ คือสิเลียนหันกว่านี้อยู่ อย่าขึ้นอย่าขึ้นหลังอย่าขึ้นเลี้ยวหลุด เอาเฮ็ดหยังบาดอาจารย์เบิ่งทรงแล้วคือสิโอ้ยตายแล้วน้อยเอ้ยกู โบกมือบายบายเลย มึงเฮ็ดหยังลูกนี่ว่าซั่น <laughs> โอ้อย่าเปลี่ยนโว้ยบ่มีตัวเปลี่ยนนำ เบิ่งกันนะเดี๋ยวสิได้เปลี่ยน สิได้เปลี่ยนสิได้เปลี่ยน แต่ว่าตัวผมเบิดนะบ่มีตัวเปลี่ยนนำเขาดอกครับ เอาประตู เอากองหน้าบักอันนี้กันนะเขาเอิ้นหยังว่าเจลี ของหยังหัวตั้งเลยว่าแสดงว่าฟิตจัด ฟิตจัดฟิตจัด เปลี่ยนกองหน้ามันก่อนเทื่อมันทำประตูได้
Substitution for Nice. Number 8.
แมตซี่มายืนไว้ยืนไว้มันสิเล่นลูกเลียด
Number 20.
เพื่อไว้ครับกันไว้มันเล่นลูกเลียดมานี่หัวตายได้แน่น่ะ
Number 11.
เอาแหม
Bukayo Saka.
ผู้ใดดอกผู้ใดกองหน้า
Number 5.
ไปไป
Messi.
จะผู้ใดกองหน้าวะไปไปยิงได้อยู่นี่ทะลุแล้วทะลุแล้วไปใส่สุดเลยพุ่นน่ะ
Number 10. Kane. Coming on the field.
ใส่สุดเลยโอ้ยยังเกี่ยวได้อยู่
Number 80. Casemiro.
นิดเดียว
Number 7, Son Heung-min.
ถ้าหลุดลงหันนี่ก็สิมีเปอร์เซ็นต์อยู่
Number 47,
อ๋อเฮ็ดหยังมันโอ้ยนั่นกันนี่นั่นกันซ่อนซ่อนเด้นั่นซ่อนเด้นั่นซ่อนเด้นั่น
Number 22, Number 9,
ซ่อนเด้นั่น บ่แนวอื่น เนี่ย
Wissam Ben Yedder.
ไป
Substitutions taking place.
เมสซี่ดึง เมสซี่ห่วยห่วยห่วย ว่ามันส่งไปทางอื่นน่ะ ไป เสร็จละเสร็จละบอล โอ้ตาลาย อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้ว เรียบร้อย เสมอเลยเดี๋ยวผมว่านี่ยังได้ต่อเวลาอยู่ครับ
3 minutes added time.
ไม่อยากเล่นต่อเวลาได้ค้าน <laughs> โดนมา ไปมงมงมง จะหน่อยนี่ ไป ต่อเวลาอีหลีโอ้ย ต่อเวลาคือส่งโดนเนี่ยเนาะ เอา โอ้มาเด้อคนเอ๋ย โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ขอให้เปิดได้ฟรีตัวดีๆเด้อครับ โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ด่านที่2พันฉลุยโอ้ยอย่างตึง <laughs> โอ้ย มือนี้มาด้วยดวงครับ <laughs> โอ้เราบ่ฮู้จักคือว่ามันเล่นต่อเวลาเรานึกว่ามันเล่นจบแล้วคือจบเลยเราก็เลยกดออกคือครับผมว่านี่ บางคนเขาเจ้าบ่ฮู้คือว่ามัน90นาทีแล้วมันต้องต่อเวลาจั่งซี้ เขาอาจจะรีบฟ้าวไปธุระจั่งซี้ กดล็อกหน้าจอกดออกเลยจั่งซี้ผมว่าอาจสิแม่นเดะครับ โอ้ หวานเจี๊ยบเลยแนวนี้ โอ้3ต่อเลยครับด่าน3ต่อเลยแบบนี้3ต่อเลยครับ กดเข้าไปมันกดออกปึ๊บเลยเนาะ <laughs> คือสิดีอยู่ นี่แหละผมเก็บทองตั้งแต่ ไอ้เจลีก หรือไอ้ลีกญี่ปุ่นหรือเก็บทองอิหยังอะ ผมก็อาศัยนำจั่งซี้ล่ะครับอาศัย เพื่อถ้าเจอคนเก่งแหน่ผมกดยอมแพ้ครับกดยอมแพ้แล้วไป หาเจอคนที่ว่า ฝีมือหรือบ่เล่น พอปานกันผมก็ไปอาศัยช่วงจั่งนั้นนะครับก็ชนะเขาเจ้าได้ ให้เล่นซะแท้ผมสู้เขาบ่ได้ดอกครับผม เดี๋ยวๆโอ้หลังเจ็บบาดนี้จั่งใดเนาะ โอ้บ่ได้เจ็บมันคือบ่ฟิตแรงแท้เนาะ เบิดแล้วเดะเบิดโตเลยนี่ ให้หมอนี่ยืนแบ็กได้บ่วะ เดี๋ยวให้มันยืนมันก่อนครับ โอ้บ่ได้เลย แบกบ่มี นี่ยืนได้ผู้เดียวยืนไปก่อนซั่นเมื่อยกดเอาเด้อเอา เดี๋ยวเปลี่ยนให้ดอก บุ้ยทีมเขาแหม โอ้เต็มสูบเลยแนวนี้ เอาไปทำนี่ก็เอา ด่าน3ครับด่าน 3แล้ว
Hello, everybody, and welcome to today's match.
โอ้ฟุก 2ด่านเลยผม ดวงดีดวงยังดีอยู่ <laughs> เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วยกยกยกไปแท่งแท่งไปเลยนั่น หลุดบ่ส่งปาดมาพี่ปาดมายิง เรียบร้อย โอ้ยผู้ใดว่ายิงวะเมาบ่ เมาหรือซ่อนวะโอ้ซ่อนซ่อน โอ้1-0แล้วครับห้องถุงแล้วห้องถุงแล้ว ใจเย็นนะครับบ้านนี้ ยกเนี่ยหมอนี่โอ้หมอนี่เลียดยกว่ะ ไปไปโอ้ กระตุกกระตุก ไปหุ่นใส่ใส่ใส่ไปจังซี่จังซี่ไปแล้วมีคนมองเนี่ยบ่มองบ่มอง มองโอ้ยซ่อนทางมินกูลอยว่าเป็นนกเป็นนกเจ้าหั่น ไปไป ซ่อนลำหนาได้นี่โอ้ว่านี่ดิ เรียนมาแต่ คือบ่เรียนขึ้นมาพร้อมหมูไปยืนคุยกับประตูอยู่หั่นมันก็ล้ำหน้าตัวอ้าว หมูเขาเรียนขึ้นมาเบิดแล้วยืนคุยกับประตูเสยอยู่วะนี่ ยังบ่ขึ้นมาพร้อมเขาเนาะ หลุดได้หน่อย ไป ไป ไปทางนี้ก่อนก็ได้เตะถิ่มไปก่อน ไปอย่างเขาตีเสมอได้นะครับเด้อไปก่อนไปก่อนยิงยิงยิงไปหุ่นซ้ายซ่อนซ่อนซ่อน นิดเดียวว่ะ โอ้ตียาวแถมอนี่โอ้ย บล็อกไว้บล็อกไว้ไป แมสซี่ ดึงดึงดึงไปไป ไปยิงยิงยิงเงาโอ้ยนิดเดียวว่ะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนอย่าขึ้นอย่าขึ้นหลังอย่าขึ้น หลังอย่าขึ้น โอ้หลุดหลุดหลุด ไปแมสซี่ถึงบ่ถึงดึงไป ไปยิงเงา ปัดตวัดเข้ามา ยิง นิดเดียว ปั่นปั่นเลย โอ้โอ้หมอนี่บ่ ตีนหัวบ่เป็นตัวนี้ ดึงเข้าซ้ายให้เสียปั้นซ้ายเตะหัวเสยบ่นี่โอ้ย ห่าเอ้ยบักเมาบ่ คือไผว่าบ่หันวะ สงสัยเมา ซี่ซี่ซี่ ซี่ดึงกลับหลังส่ง หมอนี่คือเฮ็ดหยังบาดนี่ หัวหัวหัว เฮ็ดหยังบ่หันคือล้มเอแอะลง ขาอ่อนบ่ หลุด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  เตะถิ่ม หลุดหลุดหลุดถอยถอยถอยก่อนถอยก่อนอย่าขึ้นอย่าขึ้น เอากลางมาดึงซอยนะครับกลางดึงซอยดึงซอยโอ้หลุดได้เนี่ยหลุดหลุด โอ้ยหน่อยเอ่ยกูดึงเวลาดึงเวลา ไว้ไว้ ตั้งรับก่อน ซ้ายซ้ายออกซ้ายออกซ้ายเอาหามึงเอ้ยบอกว่าออกซ้าย ส่งไปให้เขาเสย อ๋อเฮ็ดหยังเนาะอันโกย เตะทิมเตะทิม โอ้มองไปทางไหนเนาะ มาแล้วมาแล้วเตะทิมเตะทิมเตะทิมไปว่ากันข้างหน้าอย่าว่ากันอยู่หน้าประตูบ่มักอย่าคุยกันอยู่นี่ <laughs> คุยกันไปคุยอยู่ข้างหน้าอย่ามาคุยข้างหลังเด้อ เดี๋ยวบังไปก่อนบังไปก่อนหลุดแล้วมาแล้ว หลังหลังหลัง เตะทิมเตะทิมไปคุยกันอยู่พุ่น เอามงมงไปพุ่นคุยกันข้างหน้าพุ่น ดึงเข้ามาดึงเข้ามาพุ่นไป ไปซ่อนซ่อนไปดึงดึง พุ่นเห็นเมสซี่ป่ะ ปัน โอ้เมสซี่เมสซี่เมสซี่เอ้ย นิดเดียว <laughs> โอ้ยเกือบได้ครับนี่ เกือบได้2 เมตรนะ2 เมตรปิดกล่องเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ผมเปิดดีกว่า เปิดดีกว่า เปิด โอ้ติดหัวเขาเบิดละ เซราบอลโอ้ติดเขาเบิด มัน เห็นยังหนอบัน
Two added minutes has been indicated.
เห็นยังหนอ คือยืนยังจะแนวนั้น โอ้หลุดหลุดหลุด ไป ไปปัดเข้ามาตัดเข้ามาตัดเข้ามา ยิง ยิง โอ้กดยิงแต่เมื่อวานนี่ เตรียมไว้ทางงางทา โอ้ลืมเปลี่ยนหลังว่ะหลังผมเจ็บเลยโอ้บ่เจ็บว่ะหลังผมมันบ่ฟิตว่ะ ญาติแล่นบ่ทันเขาอยู่หลังเลทเกมมานี่ตายเด้นี่เมื่อยเด้นี่ เบิ่งกันนะมันยังแฮงหลายบ่วะ91แต่ว่ามัน ไอ้หลอดเขียวๆมันยังหลายอยู่ครับหลอดเขียวๆแต่ว่าหัวมันตกซื่อ ใช้ได้อยู่มั้ง เอา โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ โอ้ขอให้เปิดได้ตัวดีๆเด้อครับ ไม่น้ำบุญน้ำคุณครับเนาะ ที่กดออกให้ว่า แต่ผ่านมาเบิ่งคลิปนี้ผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ <laughs> โอ้ผ่านฉลุยครับ3ด่านรวดเลย เป็นได้ครับดวงผม <laughs> โอ้ฝีมือผมไหมล่ะเป็นได้ฝีมือผม <laughs> สิว่าดวงก็บ่คือเนาะครับเนาะฝีมือซะ <laughs> เป็นได้ฝีมือผมมันคักอยู่แล้วนะ <laughs> โอ้ผ่านมาเบิ่งคลิปนี้ถ้าผ่านมาเบิ่งคลิปผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อกดออกให้50ทองครับผม เรียบร้อยครับไอดีสุดท้ายนะ เดี๋ยวผมกำลังเก็บไอ้ ยังเปิดไอ้เก็บแพ็คเปิดฟรีตำนานอยู่นะครับเดี๋ยว สิมาเปิดกันใน มาเปิดกันใน อีกให้มันได้จัก3-4 มื้อนะครับประมาณวันอังคารวันพุธเดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกทีหนึ่งว่า ผมสิได้ตัวหยังแหน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงส่ำนี้แหละครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อมีหยังแนะนำก็สามารถแนะนำบอกแนะนำผมได้เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ